การวัดตัว ที่แม่นยำ เป็นกุญแจดอกแรกที่จะนำไปสู่ ความสำเร็จนะคะฝีมือของท่านจะออกมาสวยประทับใจลูกค้าแค่ไหนการวัดตัวที่แม่นยำมีชัยไปกว่าครึ่งแล้วนะคะเวลาที่เราวัดตัวถ้าเป็นไปได้ให้ลูกค้าใส่เป็นชุดสลีปจะแม่นยำมากนะคะแต่ถ้าไม่สามารถเราก็นัดลูกค้าว่าให้ใส่ เสื้อผ้าที่เนื้อบางเบาไม่ควรใส่เป็นพวกกางเกงยีนผ้ายีนหรือเสื้อโคร่งเสื้อยืดโคร่งๆแบบนี้เราก็มีโอกาสที่จะ วัดตัวได้ผิดพลาดนะคะค่ะเราจะมาเริ่มวัดตัวกันเลยนะคะค่ะ การวัดตัวจะต้องใช้สายวัดแบบเส้นนะคะ และอีกหนึ่งเส้นที่ขาดไม่ได้คือ เชือกหรือริบบิ้น หรือไส้ไก่ ที่จะเอามาวัดตรงเอวนี้นะคะสำคัญมากนะคะเสื้อผู้หญิงจะต้องมี เชือกมารัดเอวทุกครั้งที่วัดตัวนะคะถ้าท่านไม่มีเชือก ท่านก็อาจจะใช้สายวัดตัวก็ได้นะคะ มัดให้พอดียายจะเริ่มจากด้านหลังก่อนนะคะ ก็คือยาวหลังนะคะยาวหลังวัดตรงไหน ที่ให้เพื่อนๆลองคลำดูคอของตัวเองนะคะมันจะมีกระดูกอยู่ปุ่มหนึ่งที่จะสูงกว่าปุ่มอื่นๆด้านหลังนะคะค่ะเมื่อเราเจอปุ่มกระดูกปุ่มนั้นแล้วก็คือจะอยู่ประมาณรอยต่อของคอกับหลังนะคะเมื่อเราเจอปุ่มกระดูกปุ่มนั้นแล้ว ก็ให้เราใช้ สายวัด มือกดไว้ที่ปุ่มกระดูกปุ่มนั้นนะคะ ยายขอรูดซิปกลับคืนวัดจริงไม่ได้ถอด ลูกค้าแบบนี้นะคะค่ะ เราก็ใช้นิ้วกดไว้นะคะแล้วก็วัดมาถึง ใต้ ริบบิ้นหรือเชือกที่เรา มัดเอวไว้นะคะ ใช้ สายวัดด้านเซนหงายขึ้นเพื่อที่เราจะได้เห็นนะคะค่ะ หุ่นตัวนี้ได้ ประมาณ34เซนนะคะ เราก็บันทึกเอาไว้นะคะค่ะ เวลาวัดด้านหลังเนี่ย ก็ระวังนิดนึงอย่าให้ลูกค้าก้มเกินไปให้เป็นธรรมชาติของเขาให้มากที่สุดนะคะถ้าลูกค้าก้ม ด้านหลังจะยาว กว่าความเป็นจริงนะคะพอตัดออกมาแล้วก็จะไม่พอดีไม่สวยเราก็จะถูกตำหนินะคะค่ะได้เท่าไหร่เราก็บันทึกไว้นะคะ ต่อไปค่ะไหนๆเราก็อยู่ด้านหลังแล้วเราก็จะวัดบ่าหลังนะคะ บ่าหลังวัดตรงไหน ที่ เพื่อนๆลองจับดูที่แขนของเรากับตัวของเราแล้วมันจะมีรอยต่อเป็นร่องๆระหว่าง รอยแขนกับรอย ลำตัวของเรานะคะ เราก็จะ วัดตรงนั้นนะคะ หุ่นนี้ไม่มีแขน ก็ยายก็กะว่าประมาณแถวนี้แล้วกันนะคะเราก็ จะใช้สายวัดเนี่ยค่ะจับให้ตรงแบบนี้นะคะ ไม่ต้องไปโค้งตามตัวเขาแบบนี้นั่นคือผิดนะคะถ้าเพื่อนๆโค้งตามตัวเขาไปแบบนี้ จะได้ยาวกว่าปกติให้เพื่อนจับสายให้ตรงแล้วก็ เอานิ้วของเรา จิ้มเข้าไปร่องที่ยายบอกนั้น แล้วก็ จับสายให้ตรงกับปลายนิ้วของเรา แล้วก็วัดออกมาเป็นบ่าหลังหุ่นตัวนี้ก็จะได้ประมาณ31เซนนะคะไปค่ะ วัดไหล่ ไหล่วัดจากตรงไหนไปตรงไหน ให้เพื่อนๆจับที่ ไหล่ส่วนที่ต่อกับแขนกับบ่าของเรานะคะมันก็จะมีปุ่มกระดูกอยู่เหมือนกันนะคะ เพื่อนๆลองดูนั่นแหละให้เราใช้สายวัดจากปุ่มกระดูกอีกด้านหนึ่ง ไปยังอีกด้านหนึ่งนะคะ แบบนี้ ค่ะแบบนี้นะคะ จากโค้งๆนิดนึงนะคะหุ่นตัวนี้ก็ได้37เซนส่วนใหญ่แล้วผู้หญิงก็อยากอยู่ประมาณ36ไม่เกิน39ส่วนใหญ่นะคะส่วนใหญ่ค่ะ ถ้าตัวใหญ่กว่านั้นก็มีโอกาสที่จะมากกว่า39ค่ะที่ยายตัดมาก็อยู่ที่36ถึง38เยอะค่ะ ต่อไปเราจะวัดยาวหน้า ยาวหน้าวัดตรงไหน ตรงคอ กับลำตัว จะมี ปุ่ม เป็นบุ๋มบุ๋ม จะมีกระดูกไหปลาร้าและตรงนี้จะเป็นบุ๋มบุ๋มอยู่นั่นแหละค่ะให้เพื่อนๆใช้ สายวัด แล้วกดไว้นะคะกดไว้ตรงนั้นผ่านร่องอกลงมา แล้วให้ลงมาที่ ใต้เชือกที่เรามัดไว้นะคะหุ่นตัวนี้ได้33เซนค่ะเราก็บันทึกไว้นะคะให้ผ่านตรงกลางอกนั้นพอดีนะคะ ต่อไปค่ะ วัดบ่าหน้า บ่าหน้าก็ให้นึกถึงที่เราวัดบ่าหลังเมื่อกี้นะคะคือ จะมีรอยต่อแขนกับลำตัวนะคะ จะอยู่กึ่งกลางประมาณยอดอกกับ คอของเรานี้นะคะก็ให้เพื่อนๆทำเหมือนเดิมคือตึงสายวัดไว้นะคะหุ่นตัวนี้ก็ได้ประมาณ33เซนนะคะต่อไปวัดรอบอกค่ะ รอบอกก็คือ วัดให้ผ่านยอดอก ไปอ้อมด้านหลังโดยให้สายวัดทุกส่วนขนานกับพื้นไม่ให้มีส่วนใด หย่อนหรือยกสูงนะคะ แบบนี้ นะคะวัดให้ผ่านยอดอก ด้านหลัง ก็ไม่ให้มี ด้านใดหย่อนหรือยกสูงนะคะเราก็จะ จัดให้ดีนะคะเราจะต้องหมุนตามไม่ให้ลูกค้าหมุนนะคะเราหมุนเองเราหมุนของเราเองนะ หุ่นตัวนี้ได้ที่35นิ้วนะคะต่อไป วัดอกห่าง ที่ยอดอกทั้งสองด้านนะคะ เราก็ใช้วิธีตึง สายวัดเอาไว้ แบบนี้นะคะส่วนใหญ่แล้วผู้หญิงส่วนใหญ่นะ จะอกห่างประมาณ18เซนค่ะหุ่นนี้ก็ทำมา18เซนพอดีนะคะต่อไป เป็นอกสูง อกสูงวัดจากไหน อกสูงวัดจากเมื่อกี้ที่เราวัดยาวหน้า เราจะใช้ สายวัดไว้ณจุดเดิมจุดนั้นด้านบนนะคะแล้ววัดมาหาที่ยอดอกด้านใดด้านหนึ่งนะคะแบบนี้นะคะเดี๋ยวยายจะทำในหุ่นให้ดู นะเราก็ใช้มือ กดเอาไว้ แล้วก็วัดมาที่หน้าอก ด้านใดด้านหนึ่งนะ ตัวนี้หุ่นตัวนี้ประมาณ19เซนนะคะ ต่อไป วัดรอบคอรอบคอก็คือวัดที่ฐานของคอคือรอยต่อของ ตัวของเรากับ ของคอนะคะวัดพอดี นะคะ นี่ค่ะพอเราหาได้จุดที่ใช่แล้วเราก็เอานิ้วของเราออกนะ ค่ะหุ่นตัวนี้ได้ประมาณ39เซน ค่ะ ต่อไปเราจะวัดรักแร้ นะคะหรือรอบวงแขนนั่นเอง เวลาที่เราวัดลูกค้าจริงเราให้ ลูกค้า เท้าใส่เอวแบบนี้แล้วเราจะ จับ สายวัดช้อนเข้ามาที่ใต้ตรงนี้แล้ว ดึงขึ้นไปให้ถึง ใต้รักแร้ แล้วขยับสาย ให้ได้พอดีโดยที่มือเรา จับปลายสายวัดไว้นะคะเมื่อได้พอดีแล้วให้ลูกค้าเอาลงแบบนี้ นั่นคือ รอบวงแขนนะคะ ยายก็จะทำใต้ แขนเสื้อตัวนี้แล้วกันนะคะนี่เราจะช้อนแบบนี้ ช้อนแบบนี้นะคะ ค่ะ เราก็จับคร่าวๆไว้ก่อน แล้วเราก็ให้ลูกค้าเอาแขน ลง เอาแขนลงแล้วเราก็ขยับพอขยับได้พอดีแล้ว ได้เท่าไรเราก็บันทึกไว้นะคะ การวัด แขนยาวนะคะ ก็คือ วัดตั้งแต่ รอยต่อของคอกับ ไหล่นะคะจากจุดนี้ มาที่ปุ่มไหล่1ที่แล้วไปที่ข้อศอกอีก1ที่จากข้อศอกมาถึงข้อมืออีก1ที่นะคะ เราให้ลูกค้าเท้าสะเอวไว้นะคะแล้วเราก็วัด กดสายวัดไว้ที่ ด้านบนนะคะแล้วก็บันทึกที่ ตรงปุ่มไหล่นี้1ครั้งได้เท่าไหร่ หุ่นได้ประมาณ13นะคะแล้วก็มาที่ข้อศอก ได้เท่าไหร่นะคะแล้วก็เลี้ยวไปที่ข้อมือ นะคะค่ะ ไม่งงเนาะต่อไปค่ะแขนกว้าง แขนกว้างก็คือ เมื่อกี้เราวัดรักแร้ไปแล้วแขนกว้างคือวัดในส่วนที่เวลาที่เราเอาแขนลงแล้วมันจะมีเนื้ออยู่ส่วนหนึ่งที่มันใหญ่เราจะใช้สายวัดช้อนเข้าไปวัดส่วนนั้นแล้ว จับให้พอดีพอดีแล้วบันทึกส่วนนั้นไว้นะคะ อีกที่หนึ่งคือ รอบข้อศอก อีกที่หนึ่งคือ ตรงกึ่งกลางระหว่างข้อศอกกับ ข้อมือคือบริเวณแถวนี้วัดพอดีบันทึกไว้และอีกที่หนึ่งคือ รอบข้อมือผ่านปุ่มกระดูกตรงนี้นะคะบันทึกไว้ค่ะต่อไปค่ะเราจะวัดรอบเอวนะคะ รอบเอวก็วัดไป ตามปกติ หมุนสายวัดให้ได้พอดีพอดี นะคะไม่เอานิ้วเข้าไปสอดแรกๆก็สอดไว้ก่อนตอนที่เรายังจับท่าไม่ได้ พอได้แล้วเราก็เอานิ้วออกมานะคะหุ่นตัวนี้อยู่ที่26 นิ้ว คือ66 เซน เราก็บันทึกไว้นะคะต่อไปเลื่อน สายวัดลงมา วัดส่วนที่ โตที่สุดของหน้าท้องบางท่านมี หน้าท้องยื่นออกมาเราก็ต้องวัดไว้นะคะได้เท่าไหร่บันทึกไว้ตรงนี้เราจะเรียกว่าสะโพกเล็กสะโพกเล็กนะคะ แล้วก็เลื่อนสายวัดลงมาอีก ให้อยู่ส่วนที่ใหญ่ที่สุดของสะโพก นะคะบางท่านมีต้นขาก็ต้องวัดต้นขาตรงนั้นด้วยนะคะค่ะพอได้พอดีแล้วเราก็บันทึกไว้นะคะไม่ให้สายวัดเย้หรือแหงนขึ้นนะคะ ค่ะวัดตรงที่ใหญ่ที่สุดของสะโพกเอเป็นคนต้นขาใหญ่เนี่ยค่ะก็ต้องวัดตรงนี้นะคะค่ะ โอเค ต่อไป ความยาวของกระโปรงหรือ ผ้าถุงนะคะ เราจะเริ่มจากไหนเริ่มจาก ด้านใต้ของ เชือก อันนี้นะคะ เราก็วัดลงไปเลย ถ้าเราวัดลูกค้าจริงจะมีหัวเข่า ค่ะเราก็ใช้หัวเข่าเป็นเกณฑ์ก็ได้ว่าลูกค้า จะชอบสั้นหรือยาว เหนือ หัวเข่าหรือต่ำกว่าหัวเข่าประมาณไหนนะคะอันนี้ก็แล้วแต่ลูกค้าเลยถ้าเป็นผ้าถุงเราก็วัดเผื่อไว้เลยว่าถ้าเป็นผ้าถุงลูกค้าจะต้องการยาวประมาณไหนนะคะค่ะ ส่วนเป้ากางเกง วันไหนจะสอนเรื่องกางเกงเราค่อยมาวัด จากหุ่นคนจริงเนาะเพราะว่าหุ่นของยายใส่กางเกงไม่ได้คราวนี้เสื้อยาวเราจะไม่ได้วัดจากด้านไหล่ลงมาหาเสื้ออย่างนี้นะคะเสื้อผู้หญิงเราจะวัดจากตรงนี้ จากเส้นที่เราคาดเอวไว้ เราก็ดูว่าลูกค้าชอบ ให้ยาวถึงตรงไหน ยาวคลุมสะโพกไหมหรือชอบโชว์สะโพกส่วนนี้ค่ะเราก็ ตกลงกับลูกค้านะคะค่ะเราจะวัดจากตรงนี้นะค่ะโอเคเนาะน่าจะหมดแล้วค่ะ ถ้ามีส่วนใดที่ยายเพชรตกหล่นไปหรือเพื่อนๆไม่เข้าใจเห็นไม่ชัดก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้นะคะแล้วเดี๋ยวยายจะมาขยาย ใหญ่ๆให้เห็นอาจจะทำคลิปใหม่ไปเลยก็ได้นะคะขอบคุณค่ะ